น้ำฟ้ามันเป็นถุง
บ่จอย
ผลไม้รวม
อีหลีบ่
กินเป็นบ่แม่นบ่มะพร้าวนะรวมมิตร
มันลมเม็ด
อืมน้ำผลไม้อ่าลองแล้วนั่นนะ
น้องให้เออ
วายกินเป็นอยู่บ่
มันเป็นเม็ด
แซ่บได้
มันแพงเออเรื่องเจ้าตัวอันไงเออ
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงทุกท่านทุกคนเนาะที่เข้ามาดูมาชมช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะหลังจากบ่าวจ่อยลงคลิปไปคือบ่มีคนเบิ่งคนชมเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วยเบิ่งคลิปบ่าวจ่อยหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะที่เข้ามาดูมาชมหรือว่าแนวใด เอฟ ซี บ่าวจ่อยหายไปไสเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ว่าเพิ่นไปอยู่ไสเนาะคือว่าเพิ่นบ่เห็นคลิปบ่จ่อยลงไปบ่คือสมอยสมีแท้ลงไปสิบคนยี่สิบคนบ่มีคนเบิ่งเลยพี่น้องเอ้ยหมดมื้อหมดเว้นบ่ฮู้ว่ามันปิดกั้นเรื่องหยังพี่น้องเนาะจังไดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจหน่อยเด้อขอขอบคุญขอบคุณเนาะมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนน้องลอยคือเก่าพี่น้องเอ้ยมาเยี่ยมมายามเพิ่นเนาะหลังจากบ่จ่อยบ่ได้เข้ามามื้อนึงพี่น้องเอ้ยมื้อมื้อนี้ก็มีโอกาสเข้ามาคนเดียวคือเก่าเนาะเดินทางด้วยรถจักรนั่นแหละพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ซื้อน้ำมะพร้าวมาฝากน้องเพิ่นเนาะหรือว่าเป็นจังไดกะสิไปพูดไปคุยนำกันเลยเนาะกับทางน้องลอยเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่นพอดีพี่น้องเอ้ยปะบ่เว้าหลายใจห่างไปพบพ่อกับน้องเพิ่นเลยพี่น้องแต่ฮู้ว่าน้องเพิ่นอยู่กับผู้ใดแน่พี่น้องเนาะไปไปเบิ่งกันเลยพี่น้องหลังจากว่าจะซื้อน้ำมะพร้าวมานี่บ่ฮู้ว่าจะถูกใจน้องเพิ่นหรือบ่เนาะอ่ะจังใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องทางเฮือนน้องลอยเนาะโอ้ว่าเพิ่นอยู่เฮือนหรือบ่มื้อนี้เดินทางมาคนเดียวพี่น้องเอ้ยเสียเดียวคือเห็นน้องบุญเพ็งว่ะกินนี่คือบ่ปากแท้ว่ะมีคนอยู่อยู่บ่เฮือนชานนี่ก็ได้คือสมอยสมีคือบ่มาอยู่ข้างล่างเนาะบัดนี้ป้าเถอะว้ายใส่เด้ลมพัดวีวีเสียน้องลอยฮะน้องลอยอยู่อยู่ได้นี่ห่วยไปจังได้ป้าเถอะอยู่กับน้องบุญมีใช่น้องบุญเพ็งนะ น้องเพลง ให้ฟังเพลงนะ ปิดแม่
อืม
ปิดแม่น้องมี อ่าเห็นได้นี่นะ
สวัสดีบ่จอ
เออป้าขึ้นมานอนพี่ เจ้าขึ้นมานอนอยู่พี่บ่ เห็นยังใช่แบบนั้น โอ้ลูกลุงเขากับลูกเทิงเฮือนพี่ คือพื้นบ่มีแท้บ่ย่านบ่ไผใหม่เฮือนนะ เห็นแบบนั้นจังน้อยแบบ ขี่ฐานไผตกบัดชีไปใช้ใช้น้องเพลงนะ น้องเพลง น้องเพลง อยู่กับไผมานี่นะ
อยู่กับบนเพลง
อยู่กับวันเพลงบุญมีบ่ได้อยู่นำบ่
อยู่นำ
เอ้าน้องมีขนมนี่ น้ำข้าวอะไร นะ
ว้าวน้ำมะพร้าว
เออ
ขอบใจเด้อ
น้ำข้าวมันเป็นถุง
บ่จอย
ผลไม้รวม
อีหลีพอ
กินเป็นบ่ แม่นบ่มะพร้าวนะ รวมมิตร
มันลมเม็ด
อืมน้ำผลไม้ อ่า ลองแล้วนั่นนะ
น้องให้เออ
วาย กินเป็นอยู่บ่
มันเป็นเม็ด
แซ่บได้
มันแพง เออเรื่องเจ้าตัวอันไงเออ
ไปชัง
มาได้ไหม
ไม่ใช่มันนั่นบอกผัวอยู่บ่ว่าเจ้าของเป็นอย่างเป็นลม นะ
บอกเลย
ผัวว่าไหนไหน
ไม่ได้วางไว้นะ
ผัวบ่ได้ว่าไหนไหน
เลย
สีมึงดู
อามอม อามอม
ว้าวยังเอามามาแมม
อะไรค่อยเอื้อนวันเพลงเจ้านี่นะ
โอ้มีคนเข้ามาหาแล้วบ่มื้อนี้นะ
บ่เห็นค่อย
ผัวไปทางใดผัวนะ
เอ้าไปเกี่ยวเขา
ไปเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวอยู่ไส
ที่เฮือนป่าแล้ว
โอ้ เกี่ยวแล้วบ่มาบ่บัดนี้
มา
มาจากโมง
ตอนค่ำพุ่นแล้วต้องมา
โอ
ไปสิมา
้ ตอนค่ำผู้
โด
เห็นไปยังไงพี่ดม ผมแม่นในดม
เอาแพง
อย่าเอิ้นนะเราบ่มา เราบ่อยากมา
คุณมีใจนี่เด้อทางไหนเด้อเอาคุณมี
เป็น
เจ้
อืม
อืมอืม
บ่มีไผเข้ามาหาบ่มื้อนี้นะ
บ่มีไผ
ยังบ่
บ่มีไผ
ยังบ่มีไผเลย
โดย
อ๋อลาวบ่สิมาจะบ่มื้อนี้
จักเลือกเขาดู
เมื่อวานนี่ไผมาแน่
บ่ลาว
ไปเด้
บ่อ่ะบ่หยัง
เจ้าถาม คอยถามเจ้า เจ้าชีว่าบ่าวหยังพี่จัก
บ่บ่เวียงกัน
อ๋อ มื้อนี้ มาหาน้องลอยกะ กินข้าวกับหยังนะเจ้านะ
กินกับเจลอเหรอ
กินกับเจ้ารอ
ดูหน้าโอ้
มัน แขวมันกัดเนาะ ชี้มึงดูนะ คือกันว่ากันเป็นอะไร นะ ถ้าน้ำของข้าวก็เจ้า ไปเห็ดเลยใช่ อันนั้นวุ่นมันข้างใน เนาะ
ไม่มาละ อยู่ที่ใส่ตังปังนม อยู่ใส่
จะไปให้ลูกกินตัวเป็นหวัด
มันเป็นยัง
เป็นหวัดมันจะเป็นหยัง น้องหลอยกับน้องบุญมี หมอนุ่งไม่ได้มาบ่บ่นุ่งนะ
บ่เห็น
เว้น
ดู
น้องหลอยว่าธรรมดามันนั้น กินแล้วบ่ยานะ
กินแล้ว
ตัวกับยักษ์อะไรนะ
ตัวไอ้ยังก็กินแล้วมื้อเช้านู้น
อืมเจ้ายามันมืออีกบ่
บ่
บ่ในนี้ ยามันมือมันก็มือเลยเนาะนางเนาะ
เดี๋ยวนี้จะจังเฮะ
กัดน้อยๆก็ดูดกินแล้วแล้วมันจะเป็นนี่ใช่ มันเป็นยังไง เออฮะเดนางบุญมี เรายังดีใจ ชมว่า
ชม
น้ำมันรวมดิมันบ่แม่นน้ำข้าวอย่างเดียว ผลไม้รวม ซื้อมาฝากน้องลอย เออ นี่แหละวันนี้ก็ น้องลอยก็อยู่ว่าดังไฟอยู่เทิงเฮือนเลยบัดนี้
โด
โอ้บัดตื่นแต่เช้ามาแล้วก็ข้ามไปพุ่นเลิศ
โด
บันไดไก่แบบนั้นบ่
อืม
หมาบ่ขึ้นบ่ฉัน
บ่ไม่ได้ขึ้น
จะฮู้จักไหนมันบ่ได้ขึ้น
นี่ว่าเวียงมันมาว่ามันนี่
อืม บ่ได้มาแต่ว่า
ฮะ
ข่อยก็บ่ฮู้คือกันเนาะ นี่แหละมาหาน้องลอยพี่น้องเอ้ยมาเมื่อนี้ก็บ่พ่อผัวเพิ่นอีกแล้ว ผัวน้องลอยไปคุมือบ่
ไปขโมยแล้วเกี่ยวข้าว พอได้กินข้าวพอแห้งแล้ว
อ๋อ พอได้กินข้าว
ไม่
ได้กินแลกข้าวนะแลกแล้วบ่สร้างนะ
ยัง
ยัง เจ้าคุณบ่เยี่ยสร้าง
เจียวแล้ว
ฮะ
เจียวแล้ว
เกี่ยวแล้วนะใช้ มันยังบ่ชุกบ่
ยังไม่ได้ชุบ
อ๋อ เพิ่นไปใช้คือเงียบแท้
ไปเกี่ยวข้าว
ไปเกี่ยวข้าวมด เกี่ยวข้าวอยู่ใช้น่ะ
เอออย่าบานเอื่อยแม่แม่นดเลย
ใช่บ้านเอื้อนแล้วนะ อ๋อ เหลือแต่เจ้านี่แหละเนาะอยู่ข้างนอกคนเดียวนี่นะ
อืม
อืม เจ้าบุคิดย่านนี่บ่ยังเป็นคือเก่านะ
บ่
บ่ปฏิเสธว่ามันสิเป็น เพราะน้องหลาย
พอสิเป็นดุ
อืมจักเลย
เป็นตัวเดียวแล้วว่า
ใครที่จักนำเนาะ อยู่กับลูกบ่ย่านบ่
บริยาน
บ่ได้ย่านเลย
บริยานเลย
อ๋อ เนี่ยลูกกับบ่ได้ย่านเลยน้องลอยว่า ผัวก็บ่อยู่ ตอนเพลนสิกินกับหยังอีกตอนเพลนข้าวนะ
มีจะหลอด
ยังกินบ่หมดจะรอนะ
นั่ง
เด็กโตจะรอนะ
ลายเติบ
ชื่อ ไปขุดมาบ่
ชื่ออ่ะ
คือบ่ไปขุดฉัน
บ่ได้ไปเลยยากลูกน้อย ยากบุญมี โอ้ยมันอืมอืม
ยากเพียงบุญมี
ยากมันมันดื้อ
บุญเพ็งกับบุญมีไผยากกว่ากัน
บุญมีแหละยาก มันตึ๊ด ที่แต่งพวกเด้อพวกเอ้ย ก็ได้ ก็ได้
ว้าวเพียงก็ดีก็ได้
<laughs> ก็ได้ แต่งพวกนะนางนี่นี่นี่ นี่ไปได้ อะเพิ่ง นี่ไปได้ โอ้มันมาปากแล้ว
อย่าละเลย เราเป็นอย่างไรมาปะ
สวย จักเลย
เจ้าให้แล้วบ่
โม
หืม
ค่อยเสียหาย
บ่อีหลีไปกี่ตัว
พ่อยหายอ่ะบอก
ย่านว่าเจ้าให้แล้วเราเป็นยังไง
คนแบบนั้นเป็นแบบนั้น
มันเป็นแบบนั้น
คือพอแล้ว
คือพ่อ
อะเพิ่ง
อย่าเอิ้นนะเราบ่ปากนะ
อะเพิ่งตู้ไม่ได้มันบีตีอ่ะเริ่มเลยอ่ะโว้
อย่าว่าอย่าง
ฮะ
เดี๋ยวเขาจะไปถามเรา จะหน่อยนี่
ทำลง
น้องน้องบุญมี น้องลอยคืออยู่แต่ในเฮือนคือไปอยู่ต้นไม้ผมเย็นดี
โอ้ย นี่ก็เย็นคอยยานลูกไปไปตัวทีตัวเดช
มันจะไปเนี่ยใด
นี่เล็กน้อยนี่
โอ้ยเอาฉาดปูไว้กับมันค้านแถวนั้นแล้วไปได้ใด เจ้าก็หาทางว่าวแท้
ยันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป
เจ้าก็เบิ้ง
บังบัง
อยู่นี่เจ้าบ่เบิ้งมันก็ไปคือเก่านั่นแล้วค่ะมันสิไป
ใครแน่อยู่นี่นี่มันเห็ดอัน เฮียมัน
เนาะคือกันนั่นแหละจะไปอยู่คนกันคือกันนั่นแหละน้องร้อย
อืม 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 อืม
เอา ไปที่นี่ได้ป่ะจ๊ะ
ไป
จะไปห้องนี่ได้ป่ะ
ได้ มามาพีเขามาพีไปไม่ได้
ยังไม่ได้มา
เดี๋ยว
เอามานี่จะสิเอามาได้ไหนเอาพี่มา
มาแล้วคนอยู่นี่พีปะยาน
เอามาได้ไหนเอามานะเอาถาม
พีนี่
เออ
ว่าฮอตเฮือนแล้วแล้ว
รู้จักอยู่เอามาพอได้ไปเอาไปแบกมาบ่หรือไปหามมา
เพื่อคอยไปเบรกอ่ะ
ไปแบกเอา
นู่
เอาเร็ว เราเราเสียมาได้บ่เปลี่ยนลำแบกเอา
ได้สิเป็นไงคืออะไร ตี อืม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 
น้องลอย
เจ๊เจ๊
น้องมีเอ้าเอ้าน้องมี
เออ
น้องมี เจ๊จ้า จะเห็นมันนะคนเข่าพันตีแล้วว่าเข่าพันนะ
ยัง
อ๋อ
เยอะ
คนไว้ชื่อ
ไม่
ถาบตีบาเดียว
โน
อืม ไปโยนยังกันนะนะ น้องลอยถ่ายโยนวันเดียวโอ้ยตีวันเดียว อืม เอามาเมื่อแล้วบ่เครื่องของอยู่เรือนนั่น
หมดเลย
หมดแล้ว
โน
เหลือแต่ยังวันนี้
ไม่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
อืม
เหลือเฮือนเด้กับผีเด้จะยังไม่ได้มา
ยี่แต่งผัวเลยยี่แต่งผัวเลย วัดเลยล่ะ
ถือว่ายังจะให้ลูกบ่เนาะ
มันเตียง มันตากแดด มันเป็นไข่มันขึ้น
แต่แรกเจ้า ขนาดข่อยเอิ้นแล้วยังบ่ปาก
มันจานเจ้า
ย่านข่อยเรื่องไหน
<laughs>
ไปเก่าได้ฉัน
ไปเก่าพัทยาน
น่ะ เนี่ยนี่คือย่านฉัน
ก็
เป็นหยัง
จะเป็นยัง
อ่า
นี่บ่น้ำมะพร้าวนี่บ่จ้ะ
เออมาไงชานั่นน่ะ
น้ำมะพร้าว
เออ วุ้นยังจากนะผมแม่นวุ้นของข้าว น้องลอยว่าจะเอาน้ำมะพร้าวตายพัด
อืม
คอยซื้อแบบเป็นถุงมันยังได้หลายเจ้ายังไปกินหลาย ซื้อเป็นอันนั้นเจ้าก็ได้กินน้อยเดียวแม่นเมาพร้าว
แม่น
หรือมักชะโม หรือจักจะบอกมักชะโม
<laughs> บุญมีนั่น
น้องเพลง
ฮะ
น้องลอยจะเห็นยังไงเรือนนะ นอน นอนว่าเช้านี้
ไม่ได้นอน เบิ่งลูก
เป็นลูก
แฟนลูกตก
คิดว่า ยันลูกตก
เออ
ถ้ามันสิตกมันก็ตกคือเก่าแล้ว ไม่ได้ถามมาค่อยบอกค่อยบ่ได้มา
<laughs>
เนี่ย
ถามมาเวียง
เราว่าไหนไหน
จักแล้ว บอบอจอย มีเวียกมาเวียงมา
อืม เอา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 ลมพัดเอาเอา
พุ่นไปทางพุ่นเลย
แล้วก็ไปตามภาษาของเรา พายกระเป๋าอย่างนั้น
<laughs>
ยัง น้องลอย ผีหลอกแล้ว โอ้ย ช่างเห็ดและประตูนะ
ยัง
ยังไม่ได้เห็ดบ่
เออ
อืมเมื่อใดเป็นจะมาเห็ด
จักแล้ว
จากไหนไหน เราบ่มีหมู่เราก็แล่นไปลิ้นคนเดียว แม่นแล้ววะ
เด้อ
อืม ย่านบ่อยู่คนเดียว อยู่แบบนี้ย่านบ่
ไผ
เจ้าน่ะแล้ว อยู่
ชื่อจานได้ยัง
สมมติว่า ขันเจ้าไปอยู่ลบคืออยู่พุ่นน่ะเจ้าคิดย่านอยู่ว่าอยู่ลบ
ยาน
ย่านเพียงตะกี้ว่าบ่ได้ย่าน วันนี้บัดว่าย่านอีกแล้ว
อะไรมันมันมี
ปลูก ปลูกและปลูกยัง เกิดขึ้นยังทำงาน
หากระเป็น
อามันกินยัง ฮดอยู่บ่น้ำมัน
หดอยู่
ฮดอยู่
เออ
อืม ฮดอยู่น้องๆบุญมี น้องบุญมีนี่ เนาะ เออ น้องหลยหลังจากเราเป็นนั้นแล้วก็ พันยังอยู่บ่ เมื่อวานนี่นะ
บ่ได้พัน
อืมบ่ได้พันเลย
บ่
อืม หลังจากเป็นลมมานะครับผัวมาผัวก็บ่ได้ว่าในใด
บ่
เจ้าว่าใดๆกับผัว บอกให้เขาฟังหน่อย
มันเพลงวอก
เจ้าบ่ได้บอก เป็นยังคือบ่บอก ฮะ อย่าผัวให้
ยำทั่วหาย
ให้นี่ได้คนที่ตายเลยบ่สิย่านให้ โอ้ย แล้วผัวก็บ่ได้ว่าหยังอีก
บ่ได้เว้า
โอ้ บ่เป็นห่วงกันได้ลีผัวเจ้า บ่ยอมเป็นห่วงเมียว่าเออเดี๋ยวว่าถามว่าเมียเป็นอย่างชั้นอย่างซี่ บ่ได้ถามเลย บ่ ฮะ
บ่ได้ถามเลย
อืม โคตรโพเลยบ่ยอมถามเมียเลย ยอมเลยนี่แหละทางนางลอย เนาะน้องบุญมี กินหยังนั่นนะเอี้ยเอี้ยเอี้ย กินโลโลเล่ๆน้องบุญมี อย่ากินอย่ากินอย่ากิน ได้ขาคอตายหาเลยบัดนี้แหละน้องลอย มีแต่แม่ว่ากินอย่างเดียวบนลูก ให้กินเพียงกระดาษกระเดด ขาคอลูกเด้อ เอ้ยไปชิ้นหยกของกันเฮ้ย เริ่มเก็บกินเลยลูกนางลอย อือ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  เจ้าเบิ่งเด้อลูกจะเก็บอย่างกิน
โดย
มันขาคอว่าที่ว่าไปช่างติดคอลูกคอยอีกแล้ว เจ้าพยายามเบิ่งเอา กินแล้ววันหยัดเป็นวันเก่าไว้ผัวบ่ ฮะ
เพราะว่าให้วันเพิ่งกิน
ดูแม่นเจ้าของม้วนใส่ม้วนใส่กันสิหมดแล้ว
ครับคือ
หมดจังห่อแล้ว
ช่อง
คือกันว่ากับเราเป็นขวด
บ่บ่คือกัน
บอกคือกันเด้
โดย
ตอนนั้นกับตอนนี้จะได้แชบกว่ากัน
เอ้าสีเย็นก็ ตัวนี้เสพ
ตัวนี้แชบ
โดย
<coughs> โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็สิบ่มีอย่างไรขอจบคลิปไปก่อนพี่น้องพบพ้อคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง สบายดีน้องบุญมี สบายดีได้ไหม
สบายดี เอฟ ซี.